สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม Metaverse รายการดูดวงชะตาลัคนา สิบสอง ราศีดูดวงชะตาตามวันเกิดดูดวง สิบสอง ปีนักษัตรตามหลักเกณฑ์โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์และโหราศาสตร์ไทยระบบสิทธิวิชามหาเวทดูดดาวคำพยากรณ์ดูดวงชะตาเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินการวางแผนชีวิตของท่านในทุกๆด้านให้ดีที่สุดและโหราศาสตร์ไทยระบบสิทธิวิชาพลังเคลื่อนย้ายจักรวาลบูชามหายันวัตถุมงคลช่วยปรับเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นเป็นมหาละรวยเรียกทรัพย์โชคลาภในทุกๆด้านในด้านของการงานการเงินความรักและผ่าดาวเสริมดวงชะตาเพื่อสุขภาพที่ดีทุกวันบริการดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆดูฤกษ์ออกรถ ดูฤกษ์ขึ้นบ้านใหม่ ดูฤกษ์เปิดร้านค้ากิจการ ดูฤกษ์แต่งงาน ดูฤกษ์ผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลดูเลขมงคลดูบ้านเลขที่และในช่องรายการนี้จะมีรายการการดูดวงชะตาต่างๆดูตามรายละเอียดบนหน้าจอเลยค่ะก่อนอื่นได้โปรดช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปกดติดตาม ซับสไครบ์ ให้กับช่องนี้ด้วยนะคะ
สวัสดีนะครับนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการดูดวงชะตารายวันหรรษามหาสนุกนะประจำในวัน วันเสาร์นะวันที่สามสิบนะเเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนหกนะอันนี้เข้าสู่เดือนหกแล้ว นะ อ่าวันนี้ก็ปีขานนะสามารถทำการมงคลสามารถทำการมงคลได้ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆนะสามารถทำการมงคลได้ในวันนี้ ให้คุณใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะครับถ้าใครต้องการที่จะหาฤกษ์ที่ดีจริงๆนะ ก็ติดต่อมาอาจารย์ได้จะได้ตรงกับในดวงชะตา นะเอออย่างที่บอกอันนี้เข้าสู่เดือนหกแล้ว นะครับจะเป็นโอกาสในเรื่องของการเงินโดยตรง นะครับทุกดวงชะตาเนี่ยนะคือมันจะมีทั้ง ได้เงิน ทั้งมีรายจ่ายด้วยเช่นกัน นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคุณก็ต้องมูให้เต็มที่ นะจะได้มีโชคลาภประสบผลความสำเร็จเลยนะครับตลอดทั้งหนึ่งเดือนนี้นะให้คุณสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมเนี่ยก็ถือว่าจะเป็นมงคลในดวงชะตาด้วยนะครับเพราะจะมาพูดถึงในเรื่องของความฝันกันก่อน สำหรับผู้ที่ฝันในขึ้นหนึ่งค่ำ นะความฝันในขึ้นหนึ่งค่ำในตามธรรมดาความฝันแล้วก็ถือว่าฝันดีเสมอนะ เออจะได้ผลดีตามฝันถ้าหากฝันร้ายก็จะบรรเทาไม่ร้ายเท่ากับฝันในวันอื่น นะในดวงชะตาเนี่ยนะครับ เอ่อต่อมาเดี๋ยวจะมาพูดถึงในเรื่องของการนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวัน หาเสาร์เลยนะครับก็จะเกิดความเศร้าโศกเกิดโรครำคาญแลไม่ดีสระหัวใหม่ในวันเสาร์ก็ถือว่าดีตัดผมใหม่ในวันเสาร์ก็สัพพะประสิทธิแล ตัดเล็บวันเสาร์เจ็บป่วยทาน้ำมันในวันเสาร์ก็ถือว่า สัพพะประสิทธิแลด้วยเช่นกันนะครับบริการดูดวงชะตาโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยาตนะครับดูดวงชะตาจากวันเดือนปีจังหวัดและเวลาที่เกิดนะครับค่าบริการดูดวงชะตาเนี่ยห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะเออสำหรับผู้ที่มีรายได้นะครับแล้วก็ค่าบริการดูดวงชะตาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทสำหรับผู้ที่ไม่มีรายได้นะครับสำหรับผู้ที่สนใจบูชามหายันเสริมดวงชะตาสิบสองราศีนะครับไม่ว่าจะเป็นบูชาเสริมดวงชะตาในด้านของการงานนะครับความสำเร็จสมความปรารถนาปัดเป่าอุปสรรคทั้งหลายให้ราบรื่นนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยทั้งปวงนะเออมหายันพระกสิทธิคันมหาโพธิสัตว์นะครับเสริมดวงชะตาด้านการเงินนะครับการค้าขายผู้ใหญ่เมตตาเร่งโชคลาภมหารวยนะครับมหายันพระพุทธเจ้าห้าพระองค์แล้วก็เสริมดวงชะตาด้านความรักนะครับเสน่ห์เมตตามหานิยมอุดมสมบูรณ์เรียกทรัพย์มหายันณสัพพมหาเสน่หาหน้าอกแตกจักรวาลระเบิดเรียกทรัพย์ราคาบูชานะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะส่งฟรีทั่วไทยนะครับผ่านพิธีกรรมปลุกเสกอันเป็นมงคลนะพร้อมกรอบแล้วก็มีพระคาถาบูชากำกับด้วยนะครับพิเศษนะครับบูชามหายันแถมดูดวงชะตาฟรีแล้วก็จะมีบริการดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆนะครับดูฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอดดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลดูเลขทะเบียนรถนะครับดูบ้านเลขที่ดูเลขศาสตร์ต่างๆแล้วก็อื่นๆนะครับสนใจดูดวงชะตาได้ติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ หนึ่งห้าห้าหกห้าหกเก้าเก้า นะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า สาม เก้า แปด สี่ เจ็ด แปด แปด นะครับอาจารย์หมอฤทธิ์ผ่าดาวไทซือและถ้าท่านใดสนใจเสริมดวงชะตาด้านสุขภาพนะครับ น้ำสมุนไพรนะน้ำสปอร์เห็ดหลินจือแดงสกัดตาหลินจือลินนะครับเบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด เจ็ด แปด เก้า หก แปด นะครับ ช่วยในเรื่องของบำรุงร่างกายปรับสมดุลให้กับร่างกาย ช่วยนำออกซิเจนเข้าสู่ร่างกาย ช่วยในเรื่องของตับไต ช่วยในเรื่องของการไหลเวียนโลหิตนะครับ ลดน้ำตาลในเลือด ลดไขมัน ลดเบาหวาน ทำให้นอนหลับสบาย นอนหลับได้เต็มอิ่ม ช่วยคนที่เป็นโรคเกาต์ด้วยเป็นต้นนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามข้อมูลได้นะครับ ด้วยรักและห่วงใยจากใจหมอฤทธิ์ผ่าดาวนะครับ อันนี้ต่อมามาถึงเสี่ยงเซียมซีประจำวันกันอย่างรวดเร็วเลยนะ แต่ไว้ให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน เดี๋ยวใจจะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะครับ นะคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองประสบผลความสำเร็จนะครับ เออ อันนี้ได้ ซี เอ็ม ซี ใบที่สามสิบแปดนะถือว่าโชคชะตาของท่านในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ดีมากๆดีสุดๆนะครับถ้าคุณได้ร่วมลงทุนกับคนอื่นเนี่ยจะประสบผลความสำเร็จนะจะมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับสิ่งที่คุณคาดหวังในช่วงนี้ก็จะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีนะในทุกอย่างเลยนะในด้านของความรักของคุณเนี่ยก็จะมีแต่ความสุข นะธุรกิจการค้าการขายถ้าในช่วงนี้ก็ถือว่าจะได้รับผลตอบแทนที่สูงด้วยนะครับ มาพูดถึงในเรื่องของการสมัครงานเนี่ยจะมีคนคอยสนับสนุนคุณ นะช่วยเหลือในเรื่องของการงานดีนะครับในด้านของคะแนนสอบก็ถือว่าจะได้คะแนนที่ดีเยี่ยม ด้วยเช่นกันนะมาพูดถึงดวงชะตาด้านสุขภาพอาการเจ็บไข้ได้ป่วยที่เป็นอยู่นี้ก็จะดีขึ้น นะครับคุณก็จะหายในไม่ช้านะนะเอ่อโรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับโรค อ่า หวัดนะครับเออแล้วก็โรค ในเรื่องของการดื่มน้ำนะแล้วก็กระเพาะอาหารลำไส้ ก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะในดวงชะตาของคุณนะครับ โอเคอันนี้เดี๋ยวต่อมาเลยมาถึงช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาวทูดีนะครับวันตามดวงชะตาสีที่ควรเว้นให้เว้นสีเขียว เขียวไม่ดีนะแต่สีที่ดีประจำวันก็จะมีม่วงฟ้าแดงชมพูดำนะสีที่ดีสุดก็คือสี ฟ้าดีสุดนะสีที่ รองลงมาคือแดงได้นะครับชมพูได้ นะทิศที่ดีจะมีทิศเหนือแล้วก็ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้นะครับในดวงชะตาเนี่ยนะครับ เออเพราะฉะนั้นนะตามดวงชะตาคนที่ไม่ดีคือคนเกิดในวันพุธกลางวัน คนเกิดในวันพุธกลางวันเนี่ยเรามาระวังปัญหาอุปสรรคต่างๆเคราะห์กรรม นะคำพูดคำจาก็ต้องระวังนิดนึงสิ่งสำคัญเลยในเรื่องของการลงทุนเนี่ยนะครับในวันนี้อย่าเพิ่งลงทุนควรชะลอไว้ก่อนดีที่สุดนะในดวงชะตาเนี่ยนะครับต่อมาคนเกิดในวันศุกร์คือคนเกิดในวันศุกร์เนี่ยวันนี้จะมีเรื่องที่ดีๆเกิดขึ้น แน่นอนในดวงชะตาคุณใจเย็นๆซิมหนึ่งเลี้ยงเข้าไว้นะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันอาทิตย์ถือว่าคุณจะมีเงินมีทองประสบผลความสำเร็จนะ เอ่อต่อมาคนที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยคุณอาจจะต้องใช้ทักษะความเชี่ยวชาญเฉพาะทางในการทำงานของคุณเนี่ยถึงจะประสบผลความสำเร็จนะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันอังคารถือว่าคุณจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ คนเกิดในวันเสาร์ นะก็ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะเป็นคนที่คิดมาก นะคิดโน่นคิดนี่บางทีคนรอบข้างก็นำปัญหาไปคุณคุ้มคิดอยู่เสมอด้วยเช่นกัน นะต่อมาคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับ คนเกิดวันพฤหัสเนี่ย ก็ระวังปัญหาด้านสุขภาพเกี่ยวข้องกับกระเพาะอาหารลำไส้สมองตับ นะหรือระบบการได้ยินได้ฟังเนี่ยต้องระมัดระวังไว้นิดนึงหูอาจจะตึง นะ ฮะ ฮะอะไรนะฮะ <laughs> ต่อมาคนเกิดในวันพุธกลางคืนนะก็ถือว่าคุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดีมีคนให้ความเคารพยำเกรงคุณ เออนะในดวงชะตาเนี่ยนี่ครบแล้วนะ ต่อมาเลยก็ดวงดาวนะครับคือในวันนี้เสาร์ก็ยังไม่ดีอยู่พฤหัสก็ไม่ดีเสีย นะแล้ววันนี้จันทร์ก็เสียตั้งแต่เช้ามืดเลย และเสียไปถึงกี่โมงล่ะเสียไปถึงประมาณช่วงสายๆนะพอแปดโมงไปแล้วก็ดาวพระจันทร์ก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับ และในวันนี้ในอิทธิพลดาวพระศุกร์ก็เดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็ว ศุกร์เสิร์ชไปอยู่ที่ราศีมีนตำแหน่งก็เป็นมหาอุด หมายถึงวาสนาสูงส่งทำอะไรก็จะประสบผลความสำเร็จสมหวังในดวงชะตา จะเป็นคนที่เก็บอารมณ์ความรู้สึกได้ดีไม่มีใครรับรู้ถึงความรู้สึกคุณว่าชอบหรือชัง ประมาณนี้นะดังนั้นตามดวงชะตาก็ถือว่า ไปทับราศีมีนเล็งชาวลัคนาราศีกัน นะครับคือดวงชะตาของชาวราศีมีนเนี่ยก็ถือว่าดีนะ เออจะมีความสุขที่ดีนะความรักความใคร่คนชาวราศีกันก็จะเป็นอุดมเกณฑ์เงินเต็มเลยแต่ก็จะมีเรื่องร้อนอกร้อนใจร้อนรุ่มด้วยเช่นกัน นะในดวงชะตาเนี่ยเดี๋ยวก็ค่อยมาว่ากันนะโอเคมาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษกันเลยนะครับคือชาวราศีเมษในเรื่องของการงานของคุณเนี่ยก็ถือว่าก็มีโอกาสได้งาน นะส่วนในเรื่องของการเงินการทองก็ถือว่ามีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่แต่จ่ายแล้วเนี่ยก็จะมั่นคง นะในเรื่องของความรักของคุณอาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจนะ ในดวงชะตาในช่วงระยะเวลานี้นะครับแล้วเอาเวลาไปมุ่งเน้นในเรื่องของการงานจะดีที่สุดนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภในดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ยค่อยเป็นค่อยไปไม่ต้องรีบร้อนแต่ดาวประจำตัวคุณมาอยู่ในภพลาภะตนุลาภะหมายถึงตัวเองเป็นบ่อเกิดแห่งโชคลาภ คุณคิดอย่างไรได้อย่างนั้น คุณคิดมีความสุขคุณก็มีความสุขคุณคุณคิดว่าคุณได้เงินร้อยล้านพันล้านคุณก็จะได้เงินร้อยล้านพันล้าน ดังนั้นชาวราศีพฤษภเนี่ยเอ่อจะเป็นเขาเรียกว่าเป็น ตัวที่นำโชคลาภนะ <laughs> เนี่ยคุณไปซื้อของร้านไหนร้านนั้นขายดีนะในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับเอออุปสรรคปัญหาก็จะนำลาภมาให้ด้วยนะครับดีมากเลยนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุนชาวราศีเมถุนเนี่ยดวงชะตาคุณในเรื่องของ การงานในวันนี้ก็ถือว่าอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางการติดต่อสื่อสารต่างๆคุณจะเป็นคนที่รักในการทำงานมาก ในช่วงนี้นะครับทำให้เต็มที่ไปเลยจะประสบผลความสำเร็จนะเอ่อดวงคุณเนี่ยความเสียหายต่างๆเป็นงานของเจ้าชะตา นะก็ไม่ได้ส่งผลกระทบกระเทือนถึงความเป็นอยู่คุณสักเท่าไหร่ นะแล้วก็บุตรบริวารช่วยเหลือในเรื่องของการงานได้เป็นอย่างดีเลยนะครับเออ happy happy นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ ราศีกรกฎเนี่ยดวงคุณในดวงชะตาเนี่ย อิทธิพลดาวการงานก็ยังอยู่ในภพมรณะ นะการเดินทางการติดต่อทางไกลนะครับวันนี้คุณก็จะมีความยุติธรรมที่ดีในดวงชะตาของคุณ ส่วนในเรื่องของการเงินการทองของคุณเนี่ยก็อาจจะมีรายจ่ายนู่นนี่นั่นอยู่บ้างนะครับเออแล้วก็ดาวพระศุกร์ไปอยู่ในภพสู่พระเนี่ยถือว่าคุณก็มีโอกาสที่จะมีความสุขประสบผลความสำเร็จนะบ้านคุณจะดูดีดูใหม่ดูสวยเพื่อถือว่าคุณจะมีความสุขในครอบครัวนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี สิงห์ชาวราศีสิงห์เงินดวงชะตาคุณเนี่ยนะครับ ในเรื่องของการงานเนี่ยกรรมะมรณะถ้าคุณติดต่องานต่างถิ่นต่างแดนถือว่าดีในดวงชะตา แต่ในด้านของความรักไม่ค่อยดีนะ นะพฤหัสก็เป็นแปดร้อนอกร้อนใจศุกร์ก็เสียอีก <laughs> เพราะฉะนั้นอยู่เฉยๆดีสุดนะสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมก็จะเป็นมงคลในดวงชะตาเพราะมันบ่งบอกถึงว่าคุณอาจจะมีรายจ่ายเยอะ นะครับถ้าคุณจะเสี่ยงโชคถ้าคุณอยู่ต่างประเทศก็ถือว่าดีนะสามารถเสี่ยงโชคได้นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี กัน ราศีกันในการเงินดีนะหลายคนบ่นโอ้ย เงินไม่มาสักทีเว้ย <laughs> นี่เงินเป็นมหาอุด เออแหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะก็ขอให้ได้เงินเยอะๆนะประสบผลความสำเร็จมีโชคลาภทรัพย์สินเงินทองมาแน่ไม่ต้องห่วงเรื่องเงินเรื่องทองชาวราศีกัน แล้วก็ในเรื่องของความรักของคุณเนี่ยก็จะมีความสุขดีนะครับการงานก็ต้องระวังในเรื่องของเอกสารคำพูดนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล <coughs> ชาวราศีตุลเนี่ยดาวประจำตัวไปอยู่ในภพอาลีมักมีปัญหาอุปสรรค โน่นนี่นั่นนะครับแต่คุณก็สามารถฝ่าฟันต่างๆไปได้เป็นอย่างดี นะอุปสรรคก็อยู่ไกลตัวไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ในด้านของการเงินการทองคุณก็ถือว่ามีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับบุตรบุตรและบริวาร นะ การงานก็ถือว่าดีในวันนี้นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิกคือชาวราศีพิจิกเนี่ยดวงชะตาคุณน่ะนะครับคนรักคู่ครองก็มีเกณฑ์การปรุงเสริมเติมแต่งให้ตัวเองดูดีและทันสมัย นะบริวารก็อาจจะมีความเสียหายเกิดขึ้นด้วยนะครับในดวงชะตาคุณเนี่ยแต่ในด้านของการเงินก็มีโอกาสได้เงินจากทางไกลนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ชาวราศีธนูดวงชะตาคุณจะเป็นคนที่รับครอบรับครอบรักครอบครัวดี นะการเงินคุณก็ถือว่าได้เงินประสบผลความสำเร็จ นะครับการงานในวันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงอาจจะมีปัญหากับบริวารหรือคนที่อายุน้อยกว่านะ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร ชาวราศีมังกรดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานถือว่า การงานคุณเนี่ยถ้าติดต่อกับงานสังคมเยอะๆคุณจะประสบผลความสำเร็จคุณจะคุณจะเป็นที่ยอมรับในสังคมได้รับชัยชนะที่ดีในดวงชะตาของคุณ นะการงานก็ถือว่าดีสมัครงานได้งานในวันนี้ นะครับในด้านของการเงินก็ถือว่าทำธุรกรรมก็มีโอกาสที่จะผ่านแต่ก็เป็นหนี้นะครับเป็นหนี้นะต้องระวังนิดหนึ่ง ต่อมาชาวลัคนาราศี กุมชาวราศีกุมดวงชะตาคุณเนี่ยถือว่าคุณจะเป็นคนที่มีโอกาสที่ดีในเรื่องของเงินเงินทองทอง <coughs> นะคุณอาจจะใช้บ้านหรือที่อยู่อาศัยในไปที่ทำมาหากินหาเงินหารายได้ก็ได้ นะคุณจะมีความสุขมีโอกาสที่ดีในเรื่องของการเงินด้วยนะครับแต่การงานได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนดีนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีมีน ชาวราศีมีนเนี่ยถือว่า ดวงคุณในในเรื่องของการงานเนี่ย นะครับวันนี้ก็ถือว่าจะมีเกณฑ์การเดินทางการติดต่อสื่อสารต่างๆการเงินก็มีเกณฑ์การรายจ่ายในช่วงนี้เพื่อนเต็มไปหมดเลย <laughs> สุขภาพร่างกายก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะหมายถึงเนี่ยเพื่อนก็จะไปมาหาสู่กับชาวราศีมีนบ่อยในช่วงระยะเวลานี้นะครับ ของชาวลัคนาราศีมีนนะ โอเคอันนี้ครบแล้วทั้งสิบสองราศีเดี๋ยวจะมา เสี่ยงไพ่ยิปซีดูเพื่อให้ดูเพิ่มเติมว่าดวงชะตาคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ใบที่หนึ่งนะครับ ใบที่สอง ใบที่สาม โอเคให้เวลาสิบวินะครับเริ่มเจ๊งหงอซาสีหงอชีหวยก็จับนะพอเลือกไพ่ใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้ฟ้า ได้เก้าถ้วยนะครับคือดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเกี่ยวข้องกับธุรกิจส่วนตัวร้านอาหารต่างๆนะอุปโภคบริโภคร้านไม่ได้หมักก็ถือว่าดีนะครับในด้านของการเงินการทองของคุณเนี่ยก็ถือว่ามีทั้งรายรับรายจ่ายแต่แต่คุณก็จะมีรายจ่ายมากอยู่ในช่วงนี้ในเรื่องของความรักเนี่ยให้ระมัดระวังปัญหารักซ้อนนะครับอาจจะมีพ่อไม้แม่ไม้มาติดพันนะ ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่สองที่คุณได้ฟ้า อัศวินถือถ้วยนะครับคือดวงชะตาของคุณในเรื่องของการนำเสนอโครงการงานโปรเจกต์ดีประสบผลความสำเร็จ มีผลกำไรได้จากงานนะครับในด้านของความรักก็ถือว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากต่อเพศตรงข้ามในวันนี้นะ ต่อมาคุณเลือกไพ่ใบที่สามคุณที่คุณได้ครับ ราชาถือไม้เท้านะครับคือดวงชะตาของคุณเนี่ยวันนี้ให้เตรียมรอรับโทรศัพท์ในเรื่องของการงานได้เลยจะมีงานเข้ามานะในเรื่องของการเงินก็ถือว่าจะมีโอกาสได้เงินจากสิ่งที่ที่ทำนะครับในด้านของความรักของคุณเนี่ยก็อาจจะมีเกณฑ์การเรียนรู้นิสัยใจคอกันในเรื่องของความรักก็จะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีด้วยนะเอ่อของคนที่เลือกไพ่ใบที่สามนะครับ โอเคถ้าท่านใดสนใจดูดวงชะตากับอาจารย์ก็ติดต่อมาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ